สวัสดีครับ อยู่ผม Best Channel นะผมแล้วสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นวันนี้ผมมีชื่อว่า เอฟ วี สี่ศูนย์สามศูนย์ทับสาม นะครับ ก็คือรถถังที่เราได้สดๆร้อนๆจากกิจกรรมที่เราขายวิญญาณให้มานะครับ ช่วงนี้กิจกรรมแกดุมากเลยนะครับ แจกรัวๆเลย ซึ่งผมก็เลือกมาแต่รถถังเครื่องบินผมไม่ค่อยได้ทำนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมป่วยนะเสียงผมก็เลยเป็นแบบนี้เสียงเปลี่ยนเลยนะครับช่วงนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม โอเค เรามาดูเรื่องตัวรถกันดีกว่านะผม ก็สำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรถถังอังกฤษนะครับ ตามสไตล์เขาก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับ แต่สำหรับคันนี้นะไม่ได้แย่นะครับผม ถอยหลังเร็วนะเออถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับ ถอยหลังเร็วนะครับ แต่เดินหน้าก็อาจจะมีช้าบ้างในบางจังหวะนะครับ ออกตัวช้านิดนึง แต่ก็นะ ถ้าคนเล่นอังกฤษมาบ่อยๆ ก็น่าจะแบบจะโอเคแล้วล่ะนะ มันได้แค่นี้จริงๆนะครับ <laughs> รถถังเขาเนี่ย แต่ว่าตัวนี้นะผมป้อมมันหนามากๆนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ย <coughs> รวมๆเนี่ยเนี่ยอาจจะประมาณหนาได้ถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย เลยนะครับ ป้อมหน้าเขาเนี่ยโคตรแข็ง แต่แล้วไงวะ สุดท้ายข้างล่างก็บิสกิตอยู่ดีอ่ะ เขาก็ยิงข้างล่างกันนะครับ โคตรแย่นะ ฐานล่างโคตรใหญ่อ่ะ มันใหญ่มันสูงมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเป้าให้เขายิงนะครับ การที่เราจะโผล่ป้อมไปเนี่ยแล้วเราได้ยิงเนี่ยคือสุดยอดมากๆแล้วนะครับคันนี้ โอเคนะผมเราดูเรื่องปืนกันดีกว่านะผมก็สำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ปืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วนกระสุนที่ผมจะมานะผมจะเป็นลูก เอ พี เอฟ เอส ดี เอส นะครับหรือว่าลูกเข็มยาวนะครับจะเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับผมที่ระยะ สิบ เมตรที่เกาะสูงองศานะครับ ตอนแรกที่เราได้คันนี้มาเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นลูกเข็มเล็กนะครับหรือ เอ พี ดี เอส นะครับผมเจาะเกราะสูงสุดมันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปดนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้ลูกนั้นเนี่ยคุณจะทรมานนิดนึงนะเล่นแรกๆอ่ะไอ้นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นะครับผมลูก เอ พี ดี เอส นะครับเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับอาจจะทรมานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเจาะแล้วไม่สุดเท่าไหร่นะมันเจาะแล้วแบบบางทีมันก็ไม่ตายนะครับคนอ่ะอาจจะเป็นแบบแค่สีแดงนะครับแต่ถ้าไอ้ลูกเนี้ยโอกาสตายสูงมากนะครับแรงจัดๆผมชอบนะลูกเนี้ยในเหล็กของมันอ่ะยิงแรงมากเลยนะครับแล้วก็อีกลูกนึงนะครับผมติดมาเพื่อมา บอกคนดูเฉยๆนะว่าลูกนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับก็คือลูกสควอตเฮดนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยมันเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับทุกระยะนะครับผม เราจะเจอพวกรถถังเบาอ่ะช่วงนี้เยอะมากๆนะบางคนเขามาปั่นปั่นเพื่อจะเอาคันนี้ไปขายกันไงแล้วก็จะเจอรถเบาไอ้ไอ้ลูกนี้ไปหยอดเล่นโคตรมันอ่ะ นะครับแต่ใครที่แบบว่าอยากเล่นอะไรแปลกๆนะครับเบื่อแล้วลูกเข็มนะครับก็มาเล่นลูกนี้ได้นะครับเพราะว่าคันนี้มันมีวัด ไอ้ระยะให้นะครับทำให้เราแบบแค่เล็งแล้วก็ยิงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า เราจะต้องมาเลงเองทีหลังนะครับเพราะใน rate เขาเนี่ยรถค่อนข้างจะบางนะครับเกาะยังไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ทำให้ลูก squad head เนี่ยยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับคนดูนะครับที่ขอรถถังใหม่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือเครื่องบินนะครับผมจะยังไม่ตอบคอมเมนต์กลับหรือกดถูกใจนะครับ ประมาณว่าผมจะทิ้งให้มันคาอยู่ในนั้นแหละเพื่อเป็นการย้ำว่าผมยังไม่ได้เล่นอะไรนะครับ สำหรับใครที่ขอยานพาหนะหลังจากนี้นะครับผมจะไม่มีการกดถูกใจจากผมนะครับจนกว่าผมจะทำเป็นคลิปออกมานะครับแล้วผมจะมาย้อนมากดให้นะครับโอเคเรื่องที่จะแจ้งก็มีเท่านี้นะครับผม เอาละเราโม้กันไปเยอะละส่วนผลลัพธ์จะเป็นไง เราไปดูกันเลย แต่มันก็เงียบเกินไปอะศัตรูไปไหนหมด เล็งข้างหน้าไว้ดีกว่า อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออหนึ่งดอกท้วน เฮ้ย เฮ้ย เกาะด้านข้างไม่มีความหนาเลย ดูนัดเล็กๆเออระเบิด อ่ะจะเอ๋อ่านี่เลย สวยงามตายไปซะรอบที่แล้วยีโก้ไอ้นัดเล็กๆอ่ะ อ่ะ ได้ได้เฮ้ยบังเว้ย นิ่งๆสวย โดนไปซะ ไปกลับไปซ่อม ไม่ได้ลูกระเบิดมานะมึงไม่งั้นหัวมึงแตกแน่ เอาซ้ำอีกดอกหนึ่ง โอ้โห เด้งว่ะ จ่อไปได้ไหม งัดขึ้นไปอีกนิดนึง อ่าลงอีกหน่อยนึงเอ้า มาเด้งเอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่ แล้วก็ทางซ้ายนะทางซ้าย เอ๊บอ่า ไม่มีไปละ แล้วลูกจะหมดซะก่อน เอ๊ะ เฮ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามไม่มีแต่รถเบาวะปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กกันหมดเลยเสียวอะเนี่ย บี เอ็ม พี สวย เนี่ยรถเบาทั้งกันเลยสตัว บี เอ็ม พี สอง บี เอ็ม ดี เงี้ย เฮ้ยน่ากลัวแล้วนะ ทีมม้าเร็วเหรอ ซ้าย อะไรอยู่ตรงนั้น ออกไหม โอเคไม่ออก ยิงกับเพื่อนอยู่ เออมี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  ไป เรียบร้อยตายไป เนี่ยรถเบาทั้งนั้นเลยนะทีมตรงข้ามตอนนี้นะครับ ไม่เจอรถถังตระกูลเมนเลย ทีมเขาแม่งม้าเร็วทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าเองจะปั่นเอาไปขายกันนะคันนี้น่ะเอ้ยพูดถึงก็เจอเลย <laughs> อุ้ยชิบหายโอ้โห ยิงต่ำไม่พอลูกแม่งเด้งออกด้วย โอเคมอบครับผมมอบแต่โดยดี ไม่น่าจะเข้าง่ายๆเอ๊ะ รอดว่ะ แกยิงอะไรของแกไปวะเมื่อกี้ ทำไมผมถึงไม่ตาย ประมาณว่า แกผิดแล้วที่แกไม่เล็งที่หัวของข้า เขายิงตรงนี้ไปอ่ะข้างล่างนะครับ เห็นไหม โบเลย แบบประมาณว่า <laughs> ไอ้คนที่อยู่ตรงนี้มันตายหมดแล้วนะครับ ไอ้ขอควันสักลูกละกันเพื่อความชัวร์ ขนาด เออ ทะลุ ทะลุแบบคนเสียงหาย <laughs> โอ้ย อาการเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว โอ้ย โอ้ยเพจล่างบางๆ แทบจะทะลุหลัง ไปด้วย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  เอ้ยเดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้แข็งแกร่งแข็งแกร่ง แค่นี้สบายมาก ป๊าบอ่ะฮะอ่ะฮะกระสุนผมหายไปไหน กระสุนหายเฮ้ย กลางลำเลยนะเว้ย ไอ้เอ้ยไปแต่ปอก ที่โดนเกาะคือปอก หัวผมหายไปไหนอ่ะ ธรณีสูบเหรอ คือผมมั่นใจว่าผมยิงโดนแน่ๆ แต่ทำไม ในรูป มีแต่ปอก มีเครื่องบิน มีเครื่องบิน <coughs> อ้าวอุ๊ยมุมที่ดีว่ะแต่ยังยิงไม่ได้แฮะนี่ไง เออเจ็บคอ เราจะมาจะลงไหมนะ ไอ้หลงอยู่หลงอยู่ ซัดตรงนี้สักลูกก็น่าจะตายแล้วล่ะอ้าวเยี่ยมเลย ลงเลยละกันโอ้โหใหญ่เกิน โอ้เออหลอดหลอดโอ้ โอ้ยโอ้โอ้โหตึกกูไปแล้ว เอาหนังชีวิตเลยคราวนี้ ถ้าจอดท่านี้เนี่ยนะ เล่นยากกันดิ เสียงปืนกลใครวะ <coughs> มาไหมมาไหม เออ โอ้สวยเลย แกผ้าแล้วยิงตีนค่ะ โอเคคงไม่มีใครมาแล้วมั้งตรงนี้ เล่นด้านหน้าดีกว่า ผมใช้โชคหมดแล้วอ่ะงูผมก็หายอ่ะ ไอ้เขียวผมก็หายอ่ะกลายรถถังธรรมดาธรรมดาซะแล้ว ผมใช้ดวงไปหมดแล้วสินะ เอ้ย ซ้าย เสียงลั่นทุ่งน้องลั่นทุ่งครับเล่นเพิด อ่าดักรอดักรอ นี่ ผมต้องไปเล่นเล่นที่อื่นว่ะไม่ใช่ตรงเนี้ย ตรงนี้อันตรายเกินไปที่จะเล่น เอ๊ะ อ่าหวัดดีนี่เลยรอจังหวะสวยๆยิงแบบหนึ่งดอกคุ้มๆ ไปไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ตรงนี้ใช่ไหมอ่าปล่อยควันแล้ว ใช่ไหม อันนี้เพื่อนนี่หว่า อ่ะกูอยู่อย่างนี้กัน ซ้าย ไปเปิดมาจากตรงนี้ เอ้ย ว้าว ว้าสวย หลบควันเพื่อน มีขวาอีกตัวหนึ่ง ซอกซอกยิงซอกได้ไหม ไม่มี ซ้ายขวา ซ้าย โอเค เอ๊ะ มึงวิ่งอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยเหรอ อ่าใช่เลย ใช่เลยด้านหลัง เจอยิงผ่านลอกผ่านซอกแน่ โอ้ยหมุนช้าจัง <laughs> เฮ้ยมีคล่องเลย เออแทรกตัวเข้าไป สวย แทรกตัวเข้าไปถึงพี่จะอ้วนแต่ก็ไปได้ ฟังก่อนฟังก่อน มี จะมาแนวไหนวะ หลัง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  ไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน เออ โดนเพื่อนผมยิงไป ดันครับดันเจ็ดลูก โซโล่เดียว <laughs> หันป้อมให้พร้อมก่อนแล้วค่อยไป หมุนช้าจัด ทางขวานะทางขวา อุ้ย เออไปหลบไปจะยึดธงบ้านมึงละ ธงบ้านมึงคือของกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันอยู่นู่นเฮ้ยเพื่อน เพื่อนเฮ้ยมึงจะตายเฮ้ยมึงไม่สนใจมันเลยเหรอ เออตายซะไอ้โง่ <laughs> เออ น่าสงสาร ไม่ดูกันบ้างเลย อ่ะไปปล่อยครับผม ระเบิดลงโอ้เย่ อย่างรอด <laughs> อย่างรอดกูยังมีดวง อุ้ย อุ้ย อ้าวเอาปืนกู ไม่ ปืนกูพัง โอ้ยเย็ดเคเอาดีไปอะ <laughs> มันยิงเข้าได้ยังไงวะ นี่ไหลจากลำกล้องเข้ามาในห้องเครื่อง <laughs>